คำว่านารกเนี่ยมีสองความหมายเหมือนกับคำว่าสวรรค์นในอกนรกในใจนั่นแหละหนึ่งนรกทางกายภาพก็เหมือนกับว่ามันมีมิตินิติหนึ่งซึ่งเป็นแดนสำหรับลงทันโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็มีหลักฐานในพระไตรปิฎกนะสองเป็นนรกในใจเช่นเดียวกับสวรรค์สวรรค์ก็จะมีสองมิติสวรรค์ทางกายภาพ คือมีแดนหนึ่งที่เป็นสวรรค์จริงๆแล้วก็สวรรค์ในจิตในใจของเราทั้งสองอย่างนี้มีหลักฐานบันทึกอยู่ในพระตไตรปิฎกรองรับทั้งสิ้นดังนั้นถ้าพูดถึงนรกก็ควรจะพูดถึงสองความหมายหนึ่งนรกทางกายภาพคืออาจจะเป็นมิติหนึ่งอาจจะเป็นดินแดนหนึ่งที่ใช้สําหรับลงทันก็ได้ในครั้งพุทธกาลมีพระรูปหนึ่งเดินลงจากเขาคิชฌกูฏแล้วเห็นเปรต เปรตอยู่บริเวณเชิง,ขงเขาพุทธคิจกูดและเขาคิจกูดเนี่ยเป็นบนยอดเขามีกุฏิของพระพุทธเจ้าแต่ทําไมาจึงมีเปรตเยอะแยะไปหมดก็สแสดงว่าตรงนั้นน่ะก็เป็นนรกด้วยใช่ไหมดังนั้นนรกอาจจะไม่ใช่อยู่ไกลตัวเราหรอกอาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งทึ่งซ้อนมิติของเราอยู่นี่แหละแต่ตาเรามองไม่เห็นเพราะเราไม่มีตาทิพ์พุทธเจ,จ้าบอกว่าฉันเห็นมานานแล้วว่าแถวนี้มีเปรตเยอะแต่ฉันไม่พูด พราะว่าถึงพูดไปคนที่ไม่มีตาทิพย์เหมือนฉันก็จะมาเถียงฉันแล้วก็จะเ,เ,เสียเวลาใช่ไหมเห็นไหมว่านารกก็มีอยู่จริงในแง่ของกายภาพคือเป็นมิติอีกมิติหนึ่งซึ่งอยู่จริงๆแต่เราอาจจะไม่เห็นแล้วถ้าจาอธิที่ใให้เป็นภาษาคนนรกก็หมายถึงในคุกในคุกก,ก็เป็นนรกนเพราะเป็นที่ลงทันอันตามาภาพเคยไปเยี่ยมคุกไปเห็นสถานที่แห่งหนึ่งมีนักโทษหญิงคนหนึ่ง เขาไม่ได้นอนเต็มแผ่นหลังมาสิบสามปีเขาบอกว่าเขาเหมือนปลาดุกที่อยู่ในกะละมังเวลาเราไปซื้อปลามาปล่อยเห็นไหมปลามาันจะขี่กันอยู่เป็นแพรในกะละมังนะเขาบอกว่าเนี่ยหนูนอนนอนในคุกหญิงนี้ปกติจูดได้หกสิบคนเขาให้นอนร้อยี่สิบคนแล้วไม่ได้นอนเต็มแผ่นหลังเลยสิบสามปีต้องนอนเอียงข้างตลอด พื้นแผ่นดินกว้างกี่ตารางกิโลเมตรทําไมไม่มีที่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งนอนเต็มแผ่นหลังอัตมาถามว่านี่ถ้าไม่เรียกว่านารกแล้วจะเรียกว่าอะไรจะไม่นี่คือนรกบนดินต่อมานารกในอีกมิติหนึ่งเป็นนรกในจิตใจทันทีที่เรา,าทําความชั่วเราจะรู้สึกเลยว่าเราร้อนรุ่มความร้อนรุ่มนี้ต่อไปมันร้อนรุ่มเฉพาะหนะ้าวันต่อมามันตกผลกเป็นความทรงจําที่เลวร้ายเนึ่ถึงเมื่อไหร่ก็ทุกช่ไหม พอเราทุกข์แล้วก่อนจะตายถ้าจิตของเรามากังวลกับกรรมชั่วนี้อีกจิตนี้ก็จะนําเราไปเกิดในทุกขติก็จะไปพบกับนรกในมิติเชิงกายภาพที่แท้จริงอีกระดับหนึ่งตอนนั้นนรกไม่ว่าจะมองในแง่ของกายภาพมันก็มีจริงเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลแต่เราไม่เห็นเท่านั้นมองในแง่ของจิตใจมันก็จริงเสียยิ่งกว่าจริงเพราะทุกคนต้องเคยเดือดเนื้อร้อนใจภาวะเดือดเนื้อร้อนใจนั่นแหละคือนรกในใจ สวรรค์ก็เช่นเดียวกันก็สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการเดียวกันดังนั้นใครที่ไม่เชื่อเรื่องนรกไม่เชื่อเรื่องสวรรค์พุทธศาสนาก็ไม่ว่าเพราะเราเป็นศาสนาที่ให้เสรีภาพในในความเชื่อในการตัดสินใจคุณไม่เชื่อเรื่องนรกไม่เชื่อเรื่องสวรรค์ไม่เป็นไรแต่คำถามหนยว่าในโลกแห่งความเป็นจริงคนที่ทุกข์หนักหนาสาหัสมีอยู่ไหมคุกเป็นแดนหนึ่งซ้อนอยู่ในแดนคนมีอยู่ไหมในชีวิตคุณเคยเดือด